สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้พามา ดูนะครับท่อไอดี ของไททัน อันนี้วิ่งมา แสนหนึ่งหมื่นกิโลนะครับตันเลยนะครับสองเนี้ยเนี่ยไว้ดู กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ว่า เต็มไปหมดเลย นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ก็ทุกรุ่นทุกค่ายนะครับประมาณแสนกิโลถ้าเราไม่ได้อุดนะครับ ก็ เข้าร้านนะครับล้าง นะฮะดูความหนา อันนี้เฉพาะฝั่งท่อข้างนอกนะครับส่วนด้านในเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ช่างกำลังแกะอยู่นะครับ ถ้าเรารักรถก็ ดูแลกันนิดหนึ่งนะครับ งานประมาณนี้นะครับให้ดู เห็นไหมครับอันนี้กำลังขูดออก นี่เต็มไปหมดเลย นะครับ เต็มเลยโอเคนะครับวันนี้สำหรับการล้างนะครับก็เดี๋ยวก็ช่างก็ทำความสะอาดตรงนี้ นะครับหรือว่าสนใจยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้ง เฟซบุ๊ก ของช่างนะครับติดต่อได้ในโซนใกล้เคียงนะครับแล้วก็ทักไปหาช่างก็ได้นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ